โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ทางเข้าวัดหน้าต่างในวัดหน้าต่างนอกนะคะตำบลพระขาวอำเภอบางไทรนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้โมมาเจอร้านเด็ดมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยที่แบบโอ้โห เป็นเกาะกลางน้ำเลยนะคะ ซึ่งแต่เมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนเป็นทุ่งนาอะไรอย่างนี้นะคะ พอน้ำท่วมปุ๊บก็แบบกลายเป็นร้านที่อยู่ในเกาะกลางน้ำเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วก็ร้านนี้เป็นบุฟเฟ่ต์อีกแล้วนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์ข้อเลือดค่ะ นั่นก็คือร้านสองยักษ์ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ บุฟเฟ่ต์ข้อเลือด จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ว้าว โอ้ยน่ากินมาก มัดดันที่คือไม่มีเม็ดนะคะ แกะเม็ดออกหมดแล้วนี่ค่ะ แล้วเราก็มาจิ้มกับน้ำปลาหวานนะคะ มะม่วง มะม่วงอร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆสนใจผลไม้แช่อิ่มนะคะ สั่งได้ที่โมเลยนะคะ จัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะ ที่ร้านนี้นะคะ ผลไม้แช่อิ่มมีมากกว่า 10 อย่างเลยค่ะ แล้วก็ผลไม้ร้านนี้นะคะ ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่ขันทศกรนะคะ ไม่ทำร้ายผู้บริโภคค่ะ คนท้องทานได้ผู้สูงอายุทานได้นะคะ ก็คือทานได้ทุกเพศเลยนะคะ ทุกวัยด้วยค่ะ 1 ชุดให้พริกเกลือ 2 อย่างค่ะ
บรรยากาศดีมากๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อนาฏครับ
คุณนาฏนะคะ ขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือฟรีอะไรนะคะ
ข้อกับเลือด
อ๋อ เป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมคะ
ข้อ บุฟเฟ่ข้อเลือดครับ
ค่ะ <laughs> เริ่มต้นที่
พิเศษต้อง
40 บาทนะคะ เพื่อนเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ
วันนี้พิเศษ
พิเศษนะคะ ทั้งเส้นทั้งน่องนี่เท่าไหร่อะคะ
พิเศษให้50 บาท
แล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนี่มีส่วนไหนบ้างคะ
ถ้า40 บาทก็จะได้เป็น น่องเล็กแล้วก็ขา
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วก็ที่เหลือก็บริการตัวเองข้อก็เลือด
อ๋อ
ถ้าเป็นพิเศษ50 บาทก็จะเป็นใส่เป็นน่องใหญ่
อ๋อน่องใหญ่เลย50จะเป็นน่องใหญ่นะคะ
ใช่ครับ
โอ้ แล้วขายมานานหรือยังอะคะ
ตอนนี้เปิดได้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ
อ๋อเดือนหนึ่งแล้วนะคะอ๋อเมื่อก่อนเป็นนาป่ะคะตรงนี้
เป็นพื้นนาครับ
อ๋อพอน้ำท่วมกลายเป็นเกาะกลางน้ำเลยโอ้โหแต่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ช่วงนี้ลมแรงเย็นสบายครับ
อ๋อเย็นสบายเลยค่ะค่ะ
ก็มะระตุ๋น
อ๋อใส่มะระตุ๋น ไก่ฉีก
แล้วก็ไก่ฉีก
ค่ะ อ่า
นี่เป็นขา
มีขาด้วยนะคะ
น่องใหญ่
แล้วก็น่องใหญ่นะคะนี่ก็คือจะเป็น50 บาทนะคะแล้วก็ใบผักนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำซุปไปนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ50 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่เส้นเล็กนะคะ มีแกร็บฟู้ดมีอะไรไหมคะ
อ้อมันห่างไกลความเจริญ
อ๋อห่างไกลความเจริญ
ใช่
<laughs> อ๋ออยู่ข้างนอก
อยู่นอกพื้นที่บริการ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วเมื่อก่อนผมก็วิ่งฟู้ดทรัค
อืม
รถที่จอดอยู่ที่บ้านเลยครับเนี่ย
อ๋อฟู้ดทรัคเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่เหรอ
ฟู้ดทรัคเป็นสุกี้
อ๋อเป็นสุกี้
เป็นชาบูไม้แล้วก็อาหารตามสั่ง
อ๋อค่ะค่ะ
ก็มีหมูสะเต๊ะ
ค่ะ อ่ะแล้วทำไมถึงหยุดขายอะคะ
นั่งไปนั่งมาพอเล็งเห็นพื้นที่ขายที่บ้านดีกว่าแล้วช่วงโควิดรถออกไปไหนไม่ได้เลย
ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับ ก็เลยเปลี่ยนแนว
ค่ะ ค่ะ ก็คือ ยังไงอะคือมีเล็งเห็นพื้นที่เนาะว่าเป็นพื้นที่แบบ
ใช่ครับมันเป็นพื้นที่ของเราเองอะพื้นที่ของที่บ้านนะครับ
ค่ะ อ่า
แล้วก็เลยลองทำดู
ค่ะ ค่ะ
สูตรก็ คิดเองกระทันหันรสชาติของเรา
ค่ะ อืมเก่งมากๆเลย
แล้วก็หลอกเพื่อนๆมากินว่า
ว้าว น่าทานมากค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เป็นน้ำมันเจียวของทางร้านนะคะ
ได้แล้วครับ
อันนี้
ได้แล้วนะครับ
นี่นะคะเขาก็มีเลือดให้นะคะนี่เราก็ใส่เลือดไป
เลือดเราก็จะมีรสชาติอร่อยก็ต้มไปใน
ค่ะ
น้ำก๋วยเตี๋ยวเลย
นี่ ข้อดูข้อดีนี่ ข้อน่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราไปกินกันนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย เรียบร้อยค่ะปรุงตรงนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับระวังพริกเผ็ดมากนะครับ
ระวังพริกเผ็ดมากนะคะอ่ะแม็กต่อไปแม็กอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
เลือด
เลือดนะคะ นี่
เอาอันเดียวกันได้ไหมนะ
อันนี้ข้อ นี่ค่ะน่ากินไหมอ่ะน่ากินเนาะ
ได้ครับ
ข้อไม่อั้นนะคะ เลือดไม่อั้นค่ะ นี่ตะกร้ากระถุงนะคะไว้ใส่ชิ้นส่วนที่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวดูแม็กปรุงนะแม็กโซโล่พริกแล้วจ้าพริกเผ็ดมากนะคะร้านนี้นี่ค่ะคำเตือน นี่ค่ะ
ไม่มีถั่ว
ก็ ไม่มีถั่วอะไรนะ อะไรนะ
ไม่มีถั่ว
ไม่มีถั่วใช่ไหมคะถั่วลิสง
มีครับ อ้าวถั่วหมด
อ๋อถั่วหมดนะคะเดี๋ยวเขาไปเติมถั่ว นี่
ใส่พริกเลย
บรรยากาศดีมากโอเค
หมดถั่วหมด
นี่โอ้โหน่ากินมาก อันนี้เป็นป้ายของร้านนะคะ เส้นใหญ่ไม่มีใช่ไหมคะ มันก็มีลูกค้ามารอนะคะ สบายไหมเธอ <laughs> เย็นเนาะลมพัดแบบสุดยอดเลยอ่ะ มีเจ้าดุกดิกด้วยหนึ่งตัว อ๋อถ้า40จะได้เป็นน่องอย่างนี้นะคะ อ๋อก็ใส่ถ้าหนูกลับบ้านก็ใส่ข้อใส่เลือดให้เขาเลย อ๋อ
ไม่เป็นธรรมดาเลย
อืม
เป็นพิเศษธรรมดา พิเศษ
ถ้าเพิ่มน่องก็จะให้เป็นน่องใหญ่เลยนะจ๊ะ เออ โอ้โหแทบล้นถุงเลยอ่ะ อันนี้สั่งเพิ่มได้ใช่ไหมคะขาไก่เพิ่มได้นะคะ
ได้ครับ อยากนั้นหน่อย
ขายยังไงคะถ้าเพิ่มแบบนี้
ก็เป็นชุดครับ
ค่ะ
ชุดละ60 บาท
อ๋อค่ะ ให้เยอะเลยนะคะ ถุงเบ้อเร่อเบ้อเต๋อเลย เดี๋ยวโมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆจริงๆค่ะมีที่นั่งแบบห้อยขาด้วยนะคะ นี่
เป็นไงหวานอร่อย
สุดยอด บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดี
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะโมสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ50 บาทค่ะก็คือโมตักข้อมานะคะพอกินนะ บางคนบอกตักเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเรากินหมดอะเนาะ เขาเป็นบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเยอะอยู่ครับ
เออ เขามีให้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชิมน้ำกันเลยค่ะ นี่ปรุงมาแล้วแหละแต่ใส่พริกอย่างเดียวคือรสชาติเขาดีอยู่แล้ว เขาหาสูตรมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะเนี่ยอันนี้คือพรแสวงล้วนๆเลยนะคะ แล้วเขาก็มาปรับปรุงเอานะคะให้เพื่อนๆชิม นี่เส้นบะหมี่ไม่ค่อยขึ้น อ่ะ สุดยอดมาก ฟินบรรยากาศมากเลยค่ะ ตอนนี้ลมพัดแบบสุดยอดมากค่ะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ แล้วก็รสชาติของเขานะคะ น้ำซุปเนี่ยมีความหอมนะคะ หอมกลิ่นเครื่องเทศอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความหอม หวานนิดเค็มหน่อยอร่อยเลยค่ะ ของโมนะปรุงเฉพาะพริกอย่างเดียวแล้วก็ร้านนี้นะคะ เผ็ดมากพริกเผ็ดมากนะคะ กินไก่นะคะ อืม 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 ไก่เปื่อยมากค่ะ ร้านเนี้ยเป็นน่องไก่ใหญ่แต่เปื่อยมากเลยค่ะ แล้วก็มีความหอมนะคะ ตุ๋นมาได้หอมมากๆเลยค่ะ กินเลือดมั่ง เห็นเขาบอกว่าเลือดอร่อยนะ เขาก็ตุ๋นมาเหมือนกันนะ อื้อฮือ อืม กินข้อค่ะ อืม เปื่อย อืม เรายังไม่ได้กิน นี่ค่ะ ในส่วนของขาไก่เลยนะ กินกันขาไก่ อ๋อ
ตามมาอย่างเงี้ย
โอเคค่ะเพื่อนสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในร้านอาหารบ้านๆร้านอาหารบรรยากาศดีๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ